ครับตามติดชีวิตพอสครับวันนี้เราไม่ตามติดชีวิตพอสนะฮะเรามาตามติดชีวิต พี่ชายพอสโอ้โห มาช่วยลุงอามทำประตูนะครับอาจจะเสียงดังหน่อยมีผู้คุมคุณปู่นะฮะ แล้วก็น้องพันธุ์ แล้วก็ชาบู ชาบูตัดขนแล้วครับวันนี้ สวยงามมาก อันนี้แม่ชาบู อ๋อไม่ใช่แม่น้องพอสหันมาบ๊ายบายหน่อยครับ หันมาโบกมือบ๊ายบายนะฮะนี่แม่น้องพอสนะฮะ คุณแม่ยังสาวอันนี้ลูกชาย <laughs> คนโตแล้วโตแล้วนะ หน้าเหมือนแม่เลย ฮะแต่ลูกคนกลางหน้าเหมือนพ่อเลย เอาหันมายิ้มหน่อย โอ้โห ใส่เสื้อใหม่ที่พ่อซื้อให้นะ ครับเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อว่าจะทำสำเร็จไหมวันนี้เจาะจนดอกสว่านหัก ไป สองดอกแล้วตอนนี้นะ เขาจะทำได้ไหมนะครับพี่ชาย น้องพอส พี่เฟกพี่เฟกพี่ Perfect เอาเจาะไปยิ้มไปลูก ถ่ายให้สาวดู อันนี้ก็ cast เกมนะ cast ทั้งคืนไม่ยอมนอนช่วงโควิดนี่เป็นช่วง happy ของ พี่ Perfect เลยนะเล่นแต่เกม <laughs> นะ ใช่ไหมพัทเล่นแต่เกมใช่ไหมฮะ อ๋อเรียนออนไลน์ด้วยโอ้โห เมื่อกี้เห็นดูปลานะครับไม่รู้ปลาอะไร โอ้ ปลาปักเป้า ปู่ก็นั่งคุมงานฮะ ดู หลานชายเจาะรู เสร็จวันนี้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวรับรับสว่านก่อนฮะ อ่าดอกหักเพราะว่าดอกไม่ดีหรือยังไง ดอกไม่ดีนะฮะ นี่ก็ทำตั้งแต่ สามโมงเช้าแล้วครับตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าแล้วยังไม่เสร็จนะ <laughs> ดีนะที่อากาศไม่ร้อนนะครับก็ตากแดดได้ ไม่กลัวหน้าดำหรอครับ ไม่กลัวหน้าดำ ดูหน้าเต็มๆฮะ ทิ่มตาแล้ว <laughs> หน้าเหมือนแม่ฮะนี่เดี๋ยวส่อง ดูแม่ โอ้โหโอ้โห ทองเส้นเล็กไปไหมฮะ
เล็ก เล็กมาก
ปีใหม่ก็ยังไม่ได้อะไรฮะ เสียเงินอย่างเดียว วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับถ่ายก็ ใกล้จะครบสามนาทีแล้วก็ยังไม่เสร็จนะฮะ เหล็กสงสัยเป็นเหล็กแบบอย่างดี นะครับเจาะไม่เข้าสักที เจาะจนสว่านหัก จริงๆ ดอกสว่านเนี่ยหักไป สองดอกแล้ว <laughs> สองดอกนะครับนี่ <laughs> ดอกดอกใหญ่ด้วยนะ ก็ยังไม่ได้นะครับ รอลุ้นกันไปนะครับ น่าจะ ทำได้นะ น่าจะถึงเที่ยงแหละครับ ดูแล้วนะฮะถึงเที่ยงก็คงจะเสร็จใช่ไหมเฟก
ได้
<laughs>
ได้ก็ได้
โอ้
อ่ะ อ๋อ
เอาลองดูครับ เอาเลย ใส่เข้าไป เอาเอาสว่านโอ้นึกว่าเสร็จแล้ว โอ้ย มีกำลังใจนั่งรอกันหลายคนนั่งดูนะ
นั่งดูก่อน
นั่งดูความสำเร็จนะครับ เอาขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นบ้านแล้ว คนคนดูไม่อยู่แล้วใช่ไหมฮะเอาลุงจบคลิปบ๊ายบายนะฮะ บ๊ายบายแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ดู Perfect มาช่วยลุงอาร์มเจาะ ประตูนะครับ ตัวลูกล้อมันหลุด <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายรูปบ้านกันนะ นี่เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เอ้ยเดี๋ยวหัก <laughs> โอเคครับ เฟกจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายนะฮะ ได้แล้ว เอโอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ดูหน้ากันเต็มๆอีกทีหนึ่ง อ่า คือพอสอยู่อีกบ้านหนึ่งนะฮะ ก็เลยไม่ได้ เอาเอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเกลียวมันจะเสียครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เย่ได้แล้ว
เฮ้ยมันไม่ใส่ไม่ได้